น้อมอภิวาทถวายพระพรชัย น้อมดวงใจเทพไทยไทยทั้งผอง น้อมถวายมะลิร้อยมาลัยทอง ใน สิบสอง สิงหามาศราชชนนี เฉลิมชนมพรรษาคราสมภพ ไทยน้อมนบแทบบาททบงพระทรงศรี รำลึกคุณอุ่นขวัญพระพันปี สดุดีสองแส้พระแม่ไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพันเอกเฉลิมพลเทโหปการ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่สิบห้า